ตอนนี้เรากำลังจะกำลังจะข้ามโป๊ะนะครับ
หักลงไปเลยหักลงไปเลย
จากจังหวัดน่านไปอุตรดิตถ์นะครับ อ่านี่ก็เป็น
ขวานิดนึงขวานิดนึงเอาละตรงๆไปครับตรงๆไปเลย
สมาชิก เราคันแรกนะครับ
โอเคไม่ติดไม่ติดไม่ติด โอเคโอเค ไม่ติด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 
อ่าผ่านครับผ่าน
อ้าวโอ้ก็อย่ากระตุกสิครับถ้าปล่อยเกียร์ถ้าปล่อยให้มันไปเออถ้าปล่อยให้มันไปซะดีกว่า เออเหยียบคลัตช์ให้มันไปซะดีกว่า เดี๋ยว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 เข้าซัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหินน่ะหินน่ะหินหน้าหินหน้า
แล้วอย่างเงี้ยตื่นเต้นดีตื่นเต้นกว่าเนาะ
แต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
เราปล่อยให้มันไปมันก็ไปแล้วเหยียบคลัตช์ให้มันไปมันก็ไปแล้ว
เออมันขอก็ไปอย่าไปโดนคนอื่นเขา
กระตุกนี่มันดีดีไม่ดี อันตราย
นี่
มาทางนี้มาทางนี้ครับเดี๋ยวหักไม่ได้
อยากได้อารมณ์นั้น
ตรงไปเลยครับตรงไป อ่าขวานิดขวานิด อ่าอ่าปล่อยเลยครับปล่อยลงไปเลยปล่อยลงไปเลยครับปล่อยลงไปเหยียบคลัตช์ปล่อยลงไปเลย ยังเหยียบเบรกให้ขึ้นได้
อย่าดีดเป็นพอ เออโอเค
ปล่อยลงไปเลยครับปล่อยลงไปเลย
โอเค โอเค
โอ้ย
สองสิบนี่ค่าตาข้ามโปนะครับ
ข้ามไปยืนที่ สามร้อย เก่งนี่ไงเก่งเรียกสองร้อยสิบ กลางคืนเพิ่มนี่ไม่ไม่ยังไม่กลางคืนนะตอนนี้กลางวันอยู่
เฮ้ยเรากำลังจะข้ามไปปากเซใช่ไหมฮะ
สองพันแนว
นั่นคือ คนขับที่รออยู่ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบ คนข้ามโป๊ะ ก็รอมาสี่ชั่วโมงอะฮะ คือโป๊ะนี่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ เดินทางข้ามโป๊ะได้นะครับก็
จะเอาอาหารปลา
ก็จะ เอากินลองฮะ ถ้าเราข้ามโป๊ะมาได้นะครับ ปุ๊ปุ๊อยู่ไหนวะปุ๊อยู่ไหนวะ ถ้าเราข้ามโป๊ะได้ก็จะลัดได้ร้อยกว่าโลนะครับแล้วก็ ระยะเวลาเดินทางพอกันหรือเปล่า สี่ชั่วโมง เขาไม่เวลาคุณหลับตั้งสี่ชั่วโมงแล้ว นี่ไงห้องน้ำอยู่ล่าง
เอาตั้งอีก
เฮ้ยโทรศัพท์
เฮ้ยสมาชิกเราครบป่ะเนี่ย ครบนะ
คนมาอายหน่อยวะอ๋อ ไม่มันชอบเหม่อชอบเหม่อชอบเหม่อยืนเหม่อต้องเรียกมาด้วย ตอนนี้อ้าวเรือไม่มีอ๋อเรือหมดพอดีครับน้องต่อเรือไหมห้าสิบบาท
น้ำมันหมด แก๊สเมื่อกี้ไหมเหรอ มีด้วยเหรอ
ห้ามไปยืนที่สะพาน
มี สองถังอะเมื่อกี้ไหม
ขาห้ามไปยืนที่สะพานนะเนู่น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  เขียนอยู่ห้ามไปยืนที่สะพานเพราะกู
อันนี้อันนี้เรียกว่าสะพานเหรอ
ไม่กูกลัวว่าไอ้สลิงมันจะหลุดไง คิดว่านะ
ก็เร็วเหมือนกันเนาะ
ยังไม่ถึงเลยไอ้เหี้ยแค่หมุน อิจฉาเลยสิ อิจฉาเลยสิ อิจฉากูเลยสิ
มันไม่ตีตายหาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยถูกแล้วมันมั่วเองมันมันมันฟอร์มอย่างนั้นอะ
ออกมาในไม้อะ
มันก็เหลือมาไอ้เหี้ยเรารัดเราไม่เอาเราไม่ไปเองอะเราไม่ไปเราขอไม่ไปอะ มันสิทธิ์ของเราอยู่แล้ว ไหนปลามึง ใช่ ไหนปลามา
หกโมง สี่ชั่วโมงหนัก
นี่แหละบรรยากาศดีอย่างเงี้ยแหละ สิ่งที่เราต้องการ
แล้วเราเที่ยวอ่ะนะ
อันนี้เราจะไปปากเซป่ะเนี่ย เฮ้ยไหนหาปลามา กูยังไม่เห็นตัวเลย ไอ้ใครอยู่ครัว
ไม่ได้ผักอะไรเลย ไม่เห็นเลย ใส่น้ำไม่เที่ยวปลาไม่มา น้ำมันแรงมาก
ถูกต้องเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบร่วง รอมาสี่ชั่วโมง ในส่วนก็ได้ละ คุ้มคุ้มวันนี้รอคุ้มเลย มึงจะหนีกล้องทำไมวะ เดี๋ยวพอก่อนห้านาทีละหกนาทีละ